สวัสดีชาว Mazda สอง Skyactive นะครับอ่าวันนี้เรามาดูชุดหุ้มเบาะแต่ก่อนอื่น ลูกค้าเห็นที่ร้านมีงานพ่นเคลือบไฟหน้านะครับ ไฟเหลืองพอดีเลยตัดสินใจ พ่นเคลือบแบบสีฟ้านะครับ ฟ้าไฮบริดอ่าก็ดูอมฟ้านิดๆอ่ากำลังสวยเรียบร้อย happy อันนี้เป็นชุดหุ้มเบาะแบบโซฟานะครับ อันนี้เป็น Mazda สอง ห้า ประตู จริงๆมีรายละเอียดระหว่าง สี่ ประตูกับ ห้า ประตูที่เบาะหลังนิดหน่อยนะครับ ซึ่งงานตัดตรงรุ่นก็จะเรียบร้อยนะครับ ด้านในเสริมใยสังเคราะห์นะครับ สีเทาอ่อน ดูโปร่งสวยไปเลยนะ นั่งนิ่มสบายแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน โอเค หลังเบาะหน้ามีกระเป๋าให้ทั้งสองข้างนะครับ ด้านหลังสำหรับตัวนี้เนี่ยเบาะเขาจะพับแยกได้ รุ่น ห้า ประตูของ Skyactive จะมี สอง แบบก็คือตัวพนักพิงเนี่ยเขาจะเป็นแบบตัวชิ้นเดียวยาวไปเลย กับตัวที่เป็นเหมือน สี่ ประตูนะครับอ่าสี่ประตูก็คือแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดของหัวหมอนต่างกัน หัวหมอนเนี่ยจะมีทรงที่ต่างกันนะครับอ่าทางร้านเรามีแบบหมดแต่ว่าการตัดเย็บเนี่ยลูกค้าจะมีขั้นตอนในการสั่งก็คืออาจจะถ่ายรูปหรือมาที่หน้าร้านนะครับ จริงๆ ถ้าออนไลน์เราถ่ายรูปได้นะ เพื่อยืนยันว่าตัวเบาะเนี่ยเป็นทรงไหนแบบไหน จะช่วยให้ตัดตรงรุ่นได้เลยนะใครที่ไม่สะดวกมาหน้าร้านถ่ายรูปแนบมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ตอนสั่งสินค้าได้เหมือนกัน สวยๆแบบนี้ก็อัลติเมทเหมือนเดิมนะครับ สีหนังเลือกได้ สีด้ายเลือกได้ หนังมีให้เลือกมากกว่า แปด สีนะ ท่านใดสนใจแจ้งได้นะครับ เรียบร้อย ขอบคุณมากครับ